งานวันกุ้งไทยครั้งที่ 30 ได้สำเร็จลุล่วงลงด้วยความสมบูรณ์แล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกๆท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนให้งานวันกุ้งไทยครั้งนี้ได้ผ่านไปได้สมบูรณ์ ขอขอบคุณกรมประมงและภาครัฐนะที่มีส่วนสนับสนุนและร่วมจัดงานนะครับ ขอบคุณบริษัทผู้ค้าปัจจัยนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ ขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ ที่มาร่วมให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับในทุกๆด้านนะครับ ขอบคุณสถานที่นะครับ ขอบคุณทีมงานทั้งหมดนะครับ และขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่เอ่ยถึงหรือไม่ถึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มีความร่วมมือนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้งานวันกุ้งไทยครั้งที่ 30 นี้สำเร็จลุล่วงด้วยความสมบูรณ์นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในงานวันกุ้งไทยครั้งที่ 31 ในวันที่ 20-21 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ